สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี กา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายตัวเหมือนเช่นเคยนะครับ คลิปนี้นำเสนอประเด็นการแย่งชิงพื้นที่ทำลายทอง แชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ Top ไฟว์ ใครจะได้ไป อันนี้น่าสนใจมาก เพราะว่ามีอยู่หลายทีมเลยทีเดียวที่ยังมารุมมาตุ้มกันที่ยังต้องแย่งชิงกันแบบ โอ้โห สุดระทึกในอีก ห้า นัดสุดท้ายในโปรแกรมที่เหลือของพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้นะครับ โอเค สอง โควต้าแรกเราให้ไปเลย คือลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลอันนี้ได้ไปแล้วใช่ไหมครับ อีก สาม โควต้า ใครจะได้ไป อันนี้ลุ้นกันนะครับ มีทั้งแมนซิตี้ มีทั้งนิวคาสเซิล มีทั้งฟอเรสต์นะครับ เชลซี แล้วก็แอสตันวิลล่า นี่คือกลุ่มในทีมที่จะแย่งกันในอีก สาม โควต้าสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูมุมมองของกูรูนะครับ ความคิดเห็นของสื่อ และการมาชำแหละโปรแกรมที่เหลือด้วยนะครับ ฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เป็นก่อน ชื่นชอบในแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์จารย์ตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทางการ Channel ครับ เพราะว่าที่นี่การ Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ไปดูกันที่ทีมแรกก่อนครับ ทีมที่สื่ออังกฤษกูรูบอกว่าโอกาสสูงมากที่จะได้โควต้าไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ นั่นคือเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ของเป๊ป กวาร์ดิโอลา มีใครเป็นสาวกเรือใบสีฟ้าในกา Channel บ้างครับ แสดงตัวหน่อยฮะ คุณมั่นใจหรือเปล่า สิ่งหนึ่งที่กูรู commentator เริ่มที่โยนความเชื่อมั่นให้กับเป๊ป กวาร์ดิโอลา and the gang นะครับ คือเกมล่าสุดเนี่ยแหละครับ ที่ซิตี้สามารถบี้ชนะวิลล่าได้แบบสุดมัน สอง ประตูต่อหนึ่งครับ มันคือ หก แต้มไปกลับ มันคือการเพิ่มโอกาสให้กับซิตี้ มันคือการคว้า สาม แต้มที่สำคัญมาก ตอนนี้ซิตี้นะครับมี หกสิบเอ็ด แต้ม ผลต่างประตูได้เสียบวก ยี่สิบสาม โปรแกรมเหลืออีก สี่ ก็จริง แต่เป็นโปรแกรมที่โอ้โหซิตี้อาจจะหวานเจี๊ยบเลย เราอาจจะได้เห็นซิตี้เนี่ยจาก สี่ โปรแกรมที่เหลือได้ สิบสอง คะแนนเต็มนะครับ มันก็ไม่แปลกครับที่สื่ออังกฤษ นักวิเคราะห์กูรู ส่วนใหญ่นะครับ โควต้าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับแมนซิตี้ไม่น่าพลาดแล้ว ตอนนี้สื่ออังกฤษมองว่าโอกาสของซิตี้เนี่ยมากถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในการที่จะได้โควต้าครั้งนี้ นอกเหนือจากกึ๋นการนำทีมของเป๊ป คุณภาพของนักเตะ ฟอร์มการเล่นที่ดูดีขึ้นนะครับ โปรแกรมการแข่งขันนี่แหละครับในช่วงเวลาที่เหลือเนี่ยเป็นใจ เดี๋ยวผมเคยบอกครับสามเกมก่อนหน้าซิตี้ต้องทำผลงานให้ดีให้ได้โดยเฉพาะเจอกับทีมที่กำลังลุ้นโควต้าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยกันซึ่งเกมล่าสุดพวกเขาก็ทำได้ดีมากเอาชนะวิลล่า สองหนึ่ง ได้สามคะแนนเต็มและ โปรแกรมที่เหลืออีกสี่นัด เจอกับใครล่ะครับในช่วงต้นพฤษภาคม เจอกับวูฟ ตอนนี้วูฟลอยตัวแล้วนะครับแล้วซิตี้ได้เล่นในบ้านด้วย นะฮะวูฟอาจจะดูดีขึ้นก็จริงครับ แต่ก็ไม่มีอะไรน่าห่วงแล้วไงนะครับไม่ต้องตกชั้นแล้วส่วนซิตี้เนี่ยมีโอกาสอันดีคือได้เล่นในบ้านต่อนะครับแล้วเจอกับวูฟด้วยเท่านั้นไม่พอโปรแกรมที่เหลือโอ้โห ไม่ได้หนักเลยนะฮะไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันนะฮะในช่วงกลางเดือนพฤษภาคมเยือนเซาท์แฮมป์ตันครับเซาท์นี่ตกชั้นไปนานมากแล้วครับตอนนี้นักเตะเนี่ยไม่ได้โฟกัสกับเรื่องของฟุตบอลแล้วนะครับ เราอาจจะได้เห็นนักเตะดาวรุ่งเซาท์แฮมป์ตันลงมาป้วนเปี้ยนด้วยในเกมนัดนั้นนะครับ ก็ไม่น่าพลาดเห็นไหมโปรแกรมมันง่าย ขณะเดียวกันกลับมาเล่นในบ้านเกมสุดท้ายครับเจอบอร์นมัธ บอร์นมัธเมื่อถึงวันนั้นอาจจะไม่ได้ลุ้นในเรื่องของพื้นที่ยุโรปถ้วยเล็กแล้ว นะครับแล้วก็ไปเยือน ฟูแล่มในนัดสุดท้ายปิดซีซั่น ดูสิฮะเจอวูฟเซาท์บอร์นมัธฟูแล่ม ไม่ได้เจอกับพื้นที่ในกลุ่มเดียวกันเลยไม่ได้เจอกับทีม Big Six ด้วยกันเลยดังนั้นมีโอกาสสูงที่แมนซิตี้จะได้ถึงสิบสองแต้มเต็มอย่างน้อยๆอาจจะเป็น สิบคะแนนอาจจะไปหลุดในเกมสุดท้ายเจอกับฟูแล่มอะไรประมาณนี้แต่มันเพียงพอที่จะทำให้ แมนซิตี้ได้เกินเจ็ดสิบแต้มแล้วได้สิบ ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกตามที่เป๊ปเนี่ย หมายมั่นปั้นมือ คือถ้าไม่ได้แชมป์อย่างน้อยๆกูต้องไปแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยมันไม่ใช่แมนซิตี้ละนะครับอ่ะทีมแรก ที่สื่ออังกฤษมองคือแมนซิตี้นะครับที่จะได้ไปนะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แฟนเรือใบสีฟ้ามองกันว่ายังไง ต่อมาทีมที่สองที่จะได้ไปครับ สื่ออังกฤษกูรู commentator ร้านพูเลือก Nottingham Forest ครับ เจ้าป่า Nottingham Forest ของ Nuno Espirito Santo ภาพรวมนะครับ จากคอมเมนต์หลายๆทางยังเชื่อมั่นว่า เจ้าป่าไม่พลาดนะครับไม่หล่นไปจาก top ห้า นะครับ ยกเปอร์เซ็นต์ให้มากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับสำหรับโอกาสของเจ้าป่าในการไป โชว์ลีลาในถ้วยใหญ่ยุโรปซีซั่นหน้า ตอนนี้เจ้าป่ามีหกสิบแต้มนะครับ แล้วก็ผลประตูได้เสีย บวก สิบสี่ และโปรแกรมการแข่งขันถือว่าเป็นโปรแกรมที่สามารถทำให้เจ้าป่าเนี่ยได้ผลลัพธ์ที่ดีได้ โปรแกรมถัดไปคือได้เล่นในบ้าน เจอกับเบรนท์ฟอร์ดโอเค อาจจะเจอกับคู่ต่อสู้ที่ตัวแสบเลยนะครับ เอ็มบัวโมกับวิซ่านะครับถือว่าไม่ธรรมดาแต่เจ้าป่าเอาตรงก็ถือว่าคือวัดกันได้อะ ล้มเบรนท์ฟอร์ดได้เหมือนกัน ถ้ามีการเตรียมความแผนดีๆ จากนั้นเจอคริสตัลพาเลสครับไปเยือนอันนี้หนักหน่อยนะครับคริสตัลพาเลสตอนนี้ถือว่าเป็นตัวแสบเลย อาจจะเป็นหอกข้างแคร่ของทาง เจ้าป่าฟอเรสต์ก็ได้ เพราะว่าสไตล์การเล่นไม่ได้แตกต่างกัน แล้วก็เล่นในบ้านเจอกับเลสเตอร์ซิตี้ของรูสฟินิสรอยที่ตกชั้นไปแล้ว นะครับ ความมุ่งมั่นไม่ได้เหลืออะไรแล้วนะครับ เป็นทีของเจ้าป่าแล้ว แล้วก็ไปเยือนเวสต์แฮม เวสต์แฮมเมื่อถึงวันนั้น ก็คงจะลอยตัวละ ไม่ได้อะไรมากมายละแกรมพอตเตอร์กับทีมงานน่าจะวางแผนสำหรับซีซั่นหน้าละ เจ้าป่าเน้นหน่อยนะครับ ระวังตัวหน่อยน่าจะได้ผลลัพธ์ที่ดีได้ แล้วก็ปิดท้าย เจอกับเชลซี วันนั้นเชลซีอาจจะหลุดวงโคจรในการลุ้นพื้นที่ยุโรปถ้วยใหญ่ก็เป็นได้ อยู่ที่พวกเขาแต่ดูจากโปรแกรมแล้วเนี่ย ทั้งการเล่นในบ้านเจอเบรนท์ฟอร์ด การไปเยือนคริสตัลพาเลส การเล่นในบ้านเจอเลสเตอร์ การไปเยือนเวสต์แฮม และเล่นในบ้านเจอเชลซี ห้า เกมนี้นะครับ เจ้าป่าได้ลุ้นมากถึง สิบ แต้มนะครับ ถ้ายังคงฟอร์มการเล่นที่ดีได้ และผู้เล่นตัวหลักยังไม่ได้หนีหายไปไหน ผมก็มองว่าเจ้าป่าน่าจะประคองตัวได้แหละ โดยเฉพาะ สาม เกมในบ้านมีลุ้นชนะทั้ง สาม เกมเลยนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ มุมมองของกูรู commentator และสื่ออังกฤษ ภาพรวม ขยำรวมกัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ Forest จะได้ไปเล่น Champions League ครับ โอ้โห คุณคิดแบบเดียวกันไหม แฟน Forest ในการ Channel มีหรือเปล่า ส่งคอมเมนต์มาด่วนเลยครับ ทีนี้ไปดูทีมที่ สาม ที่จะได้ไปเล่น Champions League ครับ ทีมไหนฮะ นิวคาสเซิลไหม เชลซี เอ๊ะ หรือเป็นแอสตันวิลล่า สรุปแล้วเป็นสาลิกาดงนิวคาสเซิลครับ สาลิกาดงนิวคาสเซิลของเอ็ดดี้ฮาว ยังอยู่ในความเชื่อมั่นของสื่อกูรู commentator นะครับ มองว่า เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ในการที่จะได้ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกซีซั่นหน้า ตอนนี้นิวคาสเซิลมี ห้าสิบเก้า แต้มครับ ผลบวก สิบแปด ประตูครับ แล้ว สอง เกมครั้งต่อไปถือว่าสำคัญมากครับ เป็น สอง เกมหน้าที่นิวคาสเซิล ต้องได้ หก แต้ม ถ้าได้ หก แต้มปุ๊บเนี่ย โอ้โห สามนัดสุดท้ายวัดกันสบายเลยทีนี้ ตอนนี้นะครับนิวคาสเซิลฟอร์มดีขึ้นนะครับฟอร์มดีนักเตะอยู่ในความมั่นใจ นะฮะและทุกๆคนเนี่ยช่วยกันยิงประตู เราจึงได้เห็นว่านิวคาสเซิลสามารถยิงประตูจากทุกพื้นที่ของสนามนักเตะทุกคนสามารถที่จะอยู่ในรัศมีที่ทำประตูได้เอ็ดดี้ฮาวเริ่มที่จะรู้แหละว่าจะเล่นแบบไหนเพื่อที่จะยิงประตูคู่แข่ง นะฮะสองเกมถัดไปเนี่ยเจอกับงานที่ไม่ได้ยากเลยครับ เกมหน้าเล่นในบ้านเจออิปสวิช อิปสวิชนาทีนี้ค้างเปราะบางเหลือเกินเกมรับเสียประตูง่ายเกินไป แล้วเจอกับพวกพลังเยอะๆเกมรุกที่ดุดันนะครับการ pressing ที่เกรี้ยวกราด ความมุ่งมั่นที่เกินร้อย นักเตะแต่ละคนอยู่ในช่วงความมั่นใจเนี่ย บอกเลยว่าอิปสวิชต้านไม่อยู่ครับ เกมถัดไปเจอกับทางไบรตัน ไบรตันนาทีนี้กลางๆครับครึ่งๆกลางๆ ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นมากมายนะครับ ถ้าไม่ประมาท ถ้าไม่ยิงทิ้งยิงขว้างกันเอง นิวคาสเซิลชนะได้ครับสองเกมนี้นิวคาสเซิลจะมีหกคะแนน แล้วไปลุ้นกันในสามเกมสุดท้ายถ้าหากว่า คะแนนมันยังใกล้เคียงกัน เกมนัดที่สามสิบหก ของนิวคาสเซิลนี่ถือว่าเป็นเกมนัดชิง คือถ้าวันนั้นเนี่ยเชลซียังมีลุ้น เกมนี้นิวคาสเซิลต้องทุบเอาชนะเชลซีในการเล่นในบ้านของตัวเองให้ได้ นะครับถ้าทำได้นิวคาสเซิลได้ไปต่อ แต่ถ้าทำไม่ได้สองเกมสุดท้ายอันนี้ก็เหนื่อย นะครับเพราะว่าสองเกมสุดท้ายเนี่ยไปเยือนอาร์เซนอลอันนี้มันยากอยู่แล้วเพราะว่าคุณภาพของอาร์เซนอล คับแน่นคับตัวอยู่แล้วนะครับส่วนเกมสุดท้ายเนี่ยแม้ว่าจะได้เล่นในบ้านแต่การเจอกับเดวิดมอยส์ชั่วโมงนี้เอเวอร์ตัน ในยุคของเดวิดมอยส์คือเหนียวมากแพ้ยากอันนี้ก็ไม่ได้การันตีนะครับดังนั้น สองสาม เกมข้างหน้า ทั้งการเจออิปสวิชไบรตันเชลซีนี่คือสามเกม final ของนิวคาสเซิลนะครับถ้าทำได้หกจากเก้า เก้าแต้มเต็มเนี่ยบอกเลยว่าคุณได้ไปต่อนะครับมันก็ไม่แปลกที่เมื่อมองจากโปรแกรมนะครับมองจากโปรแกรมข้างหน้าสามเกมข้างหน้าเนี่ยมันก็ไม่แปลกที่นิวคาสเซิลจะได้รับความเชื่อมั่น จากสื่ออังกฤษมากถึง เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเท่ากับว่าตอนนี้นิวคาสเซิล ฟอเรสต์ แมนซิตี้ เป็นสามทีมสุดท้ายที่จะได้ไป อ่าแล้วทีมต่อมาล่ะครับ แล้วสิงห์บลูเชลซีล่ะ นะฮะสิงห์บลูเชลซีทำไมถึงได้รับความเชื่อมั่นเพียงแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ล่ะครับ ตอนนี้สิงห์บลูมีห้าสิบเจ็ดแต้ม ตามหลังนิวคาสเซิลอยู่สองคะแนนรับผลต่างประตูได้เสียเท่ากันด้วยแต่ทำไมล่ะ ถึงถูกมองว่า ได้ลุ้นไปเพียงแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เอาง่ายๆเลย เชลซีปีนี้ยังไม่ได้นิ่งไงนะครับบทจะดีก็ดีมากๆบทจะแย่ก็แย่แบบเฮ้ยอย่างน่าเหลือเชื่อ เกมที่ควรจะชนะดันไม่ชนะสร้างโอกาสได้แต่ข้างหน้าจะตีนบอด แล้วคุณลองดู โปรแกรมที่เหลือของเชลซีนี่อ้วกทุกเกม เริ่มจาก การเล่นในบ้านเจอเอฟเวอร์ตันโอ้โหเจอบอลที่เหนียวบอลที่แบบ สู้ทุกดอก เอาทุกจังหวะเนี่ย บอกเลยว่าเชลซีก็น่าจะกินเอเวอร์ตันยากเหมือนกันในเวลาเดียวกันครับ และในบ้านเจอกับอีกหนึ่งทีมจากเมืองลิเวอร์พูลอย่างลิเวอร์พูลเนี่ย อือหือชั่วโมงนี้ จะวัดกับลิเวอร์พูลของกุซอาเนอร์อย่างไรฮะคุณดูฮะแค่สองเกมหน้าเนี่ย เจอกับสองทีมจากเมืองลิเวอร์พูลเนี่ยอันนี้ก็เหนื่อยลากเลือดแล้วครับเท่านั้นไม่พอนัดที่สามสิบหกไปตัดกับนิวคาสเซิลซะด้วยและชั่วโมงนี้นิวคาสเซิลดุกว่านะครับ แล้วไปเยือนด้วยนะฮะที่เซนต์เจมส์พาร์คจากนั้น เจอกับแมนยูนะครับแล้วก็ไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์คุณดูสิ ห้าโปรแกรมที่เหลือเนี่ยมีเกมไหนที่ง่ายมาก แฟนบอลเชลซีอาจจะมองว่าเอฟเจอเอเวอร์ตันไงพี่ง่ายโอเคง่ายก็ง่ายแต่สี่นัดที่เหลือแหละเป็นยังไงก็แมนยูไอพี่โอเคง่ายก็ง่าย แต่ถ้าคุณแพ้ลิเวอร์พูลคุณไม่ชนะนิวคาสเซิล คุณแพ้ฟอเรสต์มันแทบจะจบเลยล่ะครับ นะฮะดังนั้นโปรแกรมที่เหลือเนี่ยมันยากมากสำหรับเชลซีมันเหนื่อยมากสำหรับสิงห์บลูมันก็ไม่แปลกที่จะถูกมองว่ามีโอกาสเพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าเชลซีทำได้ คุณเอาโควต้านั้นไปเลยคุณสุดยอดมากเลยเอนโซมาเรสกาเดี๋ยวมาดูกันว่าเชลซีจะมีแรงฮึด ก๊อกสุดท้ายไหมในช่วงห้าสิบเมตรทางตรง ดูกันผมว่าสนุกทุกเกมแน่ และปิดท้ายครับ กับทีมสุดท้าย ที่ไม่น่าจะได้เล่น แชมเปี้ยนส์ลีก ในซีซั่นหน้าก็คือ แอสตันวิลล่า แอสตันวิลล่า ถูกมองว่ามีโอกาสเพียงไม่ถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเกมล่าสุด มันคือฟางเกือบๆเส้นสุดท้ายละ ที่กูรู commentator มองว่าวิลล่ายากละก็คือเกมที่แพ้กับทางแมนซิตี้นะครับแม่เอาไม่อยู่คือถ้าได้ผลเสมอยังพอไหวแต่พอแพ้แมนซิตี้นี่คือแบบหกแต้มไปกลับเลยทีเดียว และโปรแกรมไม่ไม่ทั้งง่ายไม่ทั้งยากคือกลางๆโปรแกรมวิลล่าคือได้เล่นในบ้านเจอฟูลแลมแต่ฟูลแลมถือว่าเป็นทีมแสบของหลายๆทีมนะครับแล้วก็ไปเยือนบอร์นมัธนะฮะ แล้วก็ไปเจอกับสเปอร์เจอกับแมนยูนะครับคือเป็นทีมที่อยู่ในระนาบเดียวกันเป็นทีมที่ไซส์เดียวกันนะครับแล้วก็ต้องไปเยือนเล่นในบ้าน คือโปรแกรมการแข่งขันเนี่ยอาจจะมองว่าเฮ้ยวิลล่ามีมีโอกาสที่จะชนะได้นะโอเคอันนี้ไม่ได้เถียง แต่คุณต้องลุ้นให้ทีมเบื้องบนน่ะ ซิตี้ ฟอเรสต์ นิวคาสเซิลพลาดกันด้วย แล้วคุณมองโอกาสของซิตี้สิ แล้วคุณมองโอกาสของฟอเรสต์สิ แล้วคุณมองโอกาสของนิวคาสเซิลสินะครับ มันก็ไม่แปลกเลยที่วิลล่านี่คือแบบ ทีมรั้งท้ายอ่ะสำหรับโอกาสในการที่จะได้เล่นแชมเปี้ยนส์ลีกในปีหน้า ดังนั้นตอนนี้กูรู commentator สื่ออังกฤษ ทุกคนต่างมองในทิศทางเดียวกันเลยครับ ว่า top five จะมีชื่อของซิตี้ ฟอเรสต์ แล้วก็นิวคาสเซิล คิดเห็นอย่างไรครับ ส่งคอมเมนต์เข้ามา ได้ทันทีนะครับ แล้วอย่าลืมฝากคอนเทนต์ของ Eka Channel ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วย ถ้าชอบกันก็อย่าลืม support กันนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ